เราชาวบ้านไสลวกหมู่สองตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์วันนี้พวกเรามาขอความเห็นใจ มาขอความช่วยเหลือจากส่วนงานของ ผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ
คือพวกเราได้รับผลกระทบมาสองปีกว่าแล้วโดยที่พวกเราชาวบ้านไม่ได้ยินยอมแล้วก็มีการแอบอ้างรายชื่อประชาคม แล้วก็ตอนนี้ฟาร์มก็ยังไม่มีใบอนุญาตการเลี้ยงสัตว์ค่ะแต่ว่าเขาเลี้ยงมาสองปีกว่าแล้วเราได้รับผลกระทบทั้งกลิ่นเหม็นทั้งเสียงดังทั้งรบกวนจากการขนส่งทั้งแมลงวันแล้วก็น้ำที่ไหลลง สู่แหล่งอุปโภคบริโภคของชาวบ้านค่ะ
มีกี่หมู่ครับที่ได้รับ
หนึ่งหมู่ค่ะ
ที่ได้ได้รับเต็มๆเลยก็คือหนึ่งหมู่
หนึ่งหมู่ ค่ะหนึ่งหมู่แต่ว่ามีสองหมู่บ้านของเรา บ้านไซลวกห่างจากฟาร์มประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรค่ะ เขาเลี้ยงไก่หนึ่งครั้งประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ตัวค่ะ
ได้เคยร้องเรียนไหมครับที่ผ่านมา
ร้องเรียนที่อบต.ค่ะ แล้วก็มีการประชุมจัดประชุมสามครั้งถึงสี่ครั้งค่ะแล้วก็ให้เวลาแก้ไขตั้งแต่เดือนกันยาปีสองห้าหกหก จนกระทั่งถึงบัดนี้ค่ะ
ตอนนี้เราเราต้องการอะไรฮะ
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการคือเราต้องการให้ฟาร์มย้ายหรือปิดออกจาก จากหมู่บ้านเราค่ะเพราะหมู่บ้านเราอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขไม่มี ไม่มีอะไรรบกวน
คือคือตอนนี้เขาเขายังไม่ได้อนุญาตใช่ไหมว่าให้ให้สร้าง
ใช่ค่ะ ยังยังไม่มีใบใบอนุญาตอนุญาตสร้างมีค่ะ
ใบอนุญาตสร้างมีแต่ใบอนุญาต
จะมีค่ะ อยากเลี้ยงไม่มีค่ะ
เอาแล้วทำไมถึงได้ อ่าเลี้ยงได้อ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เขาเลี้ยงมาสองปีกว่าแล้วค่ะ แล้วแล้วทุกครั้งที่เลี้ยงชาวบ้านก็จะได้รับผลกระทบแรงมากค่ะ
ตอนนี้ มีมีมีกี่คอก
ตอนตอนนี้กี่คอกทั้งหมด
เอ่อแปดโรงเรือนค่ะ
อ่าไก่ทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันตัวต่อหนึ่งครั้งค่ะ คือเลี้ยงหนึ่งครั้งสี่สิบห้าวัน
ห่างห่างจากหมู่บ้านประมาณกี่กี่กี่เมตร
ห่างจากหมู่บ้านห้าร้อยห้าสิบเมตรค่ะ นับจากหลังแรกที่อยู่ใกล้ที่สุด
ครับก็คือได้รับความเดือดเดือดร้อนอย่างอย่างมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนมีคนป่วยอะไรไหมเกี่ยว ผลกระทบอะไรยังไงไหม
ค่ะ ค่ะเหม็นมาก เหม็นมากแล้วก็หนวกหูมากคือเราได้
คือหนวกหูนี่หนวกหูอะไร
เสียงพัดลมเสียงพัดลมจากฟาร์มไก่ค่ะ
อืม
เสียง
ก็อยากให้หน่วยงาน ทางจังหวัดช่วย
ก็ช่วยช่วยติดตามเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราส่งหนังสือถึงเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมขอรายละเอียดจาก การดำเนินการของอบต.จนกระทั่งบัดนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนาแล้วเรายังไม่ได้ใบตอบรับจากอบต.เราก็เลยพากันมาที่นี่ค่ะค่ะยืนยันยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะ ปิดหรือย้ายออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหม็นมากค่ะออกไป
เหม็นมากค่ะ
ให้ฟาร์มไก่ออกไป ให้ฟาร์มไก่ออกไปครับเหม็น ยกเลิกเลย